กฎแรงดึงดูด หรือเรื่องเพ้อฝันนะนี่มีคนมาถามด้วยนะก็คุณครูต้องบอกข้อนี้ก่อนว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้เรื่องนี้เนี่ย กฎก็ทำงานอยู่ดี <laughs> หมายความว่าอะไร ไม่ต้องมีข้ออ้างอะไรใดๆทั้งนั้นแหละว่าว่าคุณรู้เรื่องนี้หรือไม่รู้เรื่องนี้เพราะ กฎ universal law เนี่ยหรือว่ากฎธรรมชาติกฎศีลธรรมหรือกฎแรงดึงดูดเนี่ย ซึ่งจริงๆครูใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งด้วยนะที่มันเข้าใจง่ายมาก เนี่ยเวลาคุณรู้หรือไม่รู้มันเนี่ยคุณก็อยู่ภายใต้กฎนี้อยู่ดีนี่แม้คุณไม่เข้าใจกฎเพียงเล็กน้อยก็เหมือนกับคุณเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกมชีวิตที่คุณไม่รู้กฎของเกมชีวิต มันจึงเป็นเหตุผลที่คุ้มค่าที่สุดในการทำความเข้าใจกฎธรรมชาติกฎศีลธรรมโอเคไหมหรือกฎแรงดูดโอเคไหมเพราะฉะนั้นการที่คุณจะหาข้ออ้างว่าเออมันคือเรื่องเพ้อฝันหรือเปล่าเออก็แล้วแต่เลยแต่ว่าคุณก็เนี่ยใช้ชีวิตแล้วก็คายผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมล่ะซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่าตัวเอง ไม่รู้เรื่องกฎพวกนี้แปลว่าเขาเนี่ยกำลังเล่นเกมโดยที่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาในประสบการณ์ชีวิตของเขาถึงได้เรื่องแบบนี้ในชีวิต เนี่ยทำไมต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย พอเขาไม่เข้าใจเกมนี้มันเลยน่าหงุดหงิดเกมชีวิตเนี่ยก็เลยน่าหงุดหงิดก็เลยขอ bye bye ออกจากเกมดีกว่าจ้าจบชีวิต bye bye <laughs> เข้าใจปะเพราะการไม่รู้กฎของเกมเนี่ยเหนื่อยสุดๆเห็นไหมแล้วคุณกำลังค้านของการมีชีวิตชีวาเวลาคุณมีชีวิตชีวา
อืม
คือคุณมีพลังอำนาจคุณรู้ว่าคุณจะเล่นกฎเกมนี้ยังไงเพราะฉะนั้นเห็นไหมคนที่มีกำลังวังชามีความเบิกบานลันลาแล้วก็ เบิกบานอยู่เสมอเนี่ยคือคนที่รู้กฎของเกมชีวิตพวกนี้ไงเข้าใจลูก เพราะฉะนั้นคนที่ใครใครที่ได้รู้กฎแรงดูดเนี่ยก็คือผู้คนที่จงใจจะเบิกบานโอเคไหมบอกมือเต้ง
เย
อื้ หรือคุณจะเลือกไม่เบิกบาน สุดท้ายมันนั่งหงุดหงิดจน bye bye จากโลกนี้ไป เข้าใจเปล่าเหี่ยวเฉาไปเองเพราะคุณไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงเจออะไรแบบนี้เห็นไหมเมื่อคุณไม่รู้ที่มาที่ไปก็จะเป็นเช่นนั้นนี่เมื่อกี้ครูเพิ่งไปสอนในคลาสอะไรลูก The Divine ภาค
ภาคหนึ่งกับสอง
หนึ่ง และภาคสองโอ้โหควบเลยอ่ะวันนี้แพงมาก
<chuckles> คือคอ คอร์สมันนานมาก
เมื่อสอนเมื่อแปดสิบปีมาก่อนแปดถึงสิบปีมาก่อน
แปดล้านปี สอเออ
แปดล้านปีมาก่อน <laughs> การได้มาทวนประเสริฐอย่างยิ่งเห็นไหมล่ะแล้วก็คุณครู wrap up ให้แพงๆเลยเพราะฉะนั้นใครได้อยู่ในคลาสนั้นแล้วไปทวนนะลูกเป็นโบนัสที่แพงมากเป็นการ wrap up เป็นการ เอ่อเขาเรียกขยี้ให้แล้วทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่าคือไม่ต้องเสียเวลาไปเล่นอย่างอื่นให้มันวุ่นวายลูกเสียเวลามากจะบอกไว้ให้นะเล่นไม่สนุกหรอกจะบอกไว้ให้ในสิ่งที่คุณไม่ได้จงใจสร้างเนี่ยโอเคไหมคนที่ไม่รู้กฎของเกมชีวิตเนี่ย
อืม อืม
คือบางที
อืม
แม่งคือคุณมีเหมือน
เล่นยังไงก็ไม่ชนะคุณครูคนที่ไม่รู้กฎอะ
เออ ถูกต้องคุณมีคุณมีขุมทรัพย์มีลายแทงอยู่แล้วอะนึกออกไหมแต่คุณทิ้งลายแทงนั้นแล้วก็ไปงมเองอะ
อืม เออ
ก็ต้องเฉี่ยวกับความแม่งเศร้าโศกเสียใจ ไม่ไม่รู้จะยังไงสงสัยสับสนอ้าวเล่นเองจ้าลืมลืมดูโพยป่ะลูกเข้าใจเปล่า
เออ เออ
กลับไปทวน
เออนึกออกเลยอะ
เออแพงป่ะ
คือคุณครูอธิบายเข้าใจง่ายมากเมื่อกี้คือเหมือนแบบว่า
อืม
เธอมีแผนที่ชีวิตอยู่ในมือว่าจะไปทางไหน
ใช่แล้ว
มีกฎอยู่ในมือ แต่ว่า แต่ว่าในหน้างานจริงคือเธอโยนกฎ
ลืมไงลืม
โยน โยนแผนที่นั้นทิ้งไป แล้วเธอก็กระโดดลงไปกระโจนเอง <chuckles>
อืม ใช่แล้ว หรือเขาเรียกว่า
แล้วก็
creating by default ก็คือสร้างอย่างไม่จงใจอย่างเพิกเฉย
เออ เออ
อย่างละเลย เข้าใจเปล่า
อืม
อืมข้อนี้อย่างแพงนะเมื่อกี้ทวนในโอ้โหเดี๋ยวแล้วทวนทั้งภาคแรกภาคสองนี่อย่างแพงอะลูกภาคแรกคือ
แพงมาก
the Euro the universal law ก็คือกฎของจักรวาลนี้แล้วไม่มีกฎอื่นที่จะมีไปมากกว่ากฎนี้อีกแล้วไม่มีกฎที่จะมาเซอร์ไพรส์ทีหลังมาสร้างกฎทีหลังเหมือนกฎน้องนุชที่มีทุกยุคทุกสมัยมาสร้างใหม่มาปรับใหม่เข้าใจปะกฎธรรมชาติถูกต้องกฎธรรมชาติมีอยู่ตลอดไปแล้วมันก็เป็นกฎนี้แหละที่เราเรียนรู้กันอยู่เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นคนที่ได้เรียนรู้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมหาศาลเพราะคุณจะสังเกตได้คนที่รู้กฎกับไม่รู้กฎความเบิกบานต่างกันแน่นอนความจูนต่างกันแน่นอนความเบาต่างกันแน่นอนการสมใจปรารถนาต่างกันแน่นอนจริงไหมเออ
กฎธรรมชาติ ไม่มีกฎเออ ไม่มีกฎงอกนะเออ อืม Vibration ต่างกันอืม
แน่นอนแน่นอน
ไม่งอน
<laughs> สอนเยอะแล้วต้องไปนอนแล้วนะจ๊ะอ่ะ
ต้องไปนอนแล้ว <chuckles>
อ่ะมีอยากขยี้ไหมลูกเมื่อกี้ไปทวนกันเป็นไงบ้างโอ้โหอย่างแพง
ลึกมากลึกซึ้ง ลึกซึ้ง ต้องบอกแบบนี้ แบบ หนึ่ง กับ สองลึกซึ้งมาก
เรียกว่าทำบุญอะไรกันมาเนี่ยได้แล้วได้อีกคิดดู
ใช่ เพราะว่า
สอนเสริมให้อีกเมื่อแปดปีก่อนที่ปัญญาแพงมาก่ที่ตอนนี้ยัง
เออเพราะว่า ใช
apply ได้อยู่เลย
ยังใช้ได้ตลอด
ได้ทุกยุคทุกสมัย
อืม
อืม
เอาจริงเรื่อง เรื่องกฎซอสก็เป็นกฎเดียวที่ลูกทวนซ้ำแต่เรื่องอันอื่นลูกไม่ได้ไปทวนมันขนาดนั้น
อืม
ไม่ได้ทวนอะเพราะว่า
อืม นี่ฟังไว้นะ
อันนั้นมันเป็นแค่แฟชั่นแต่อันนี้คือตลอดไป
ถูกต้อง
อืม
แล้วจะบอกไว้ให้ว่าคุณลองรับสื่อข้างนอกเยอะๆอะที่ไม่ใช่สายธรรมเพียวที่เรานั่งทวนกันในแต่ละคลาสคนที่ไม่มีตำราตำราซอสเนี่ยที่ครูสอนในแต่ละคลาสเนี่ยลูกฟังไปก็หนักหนักไม่รู้ตัวเข้าใจเปล่า
อืม
เดี๋ยวความต้องการของคนนู้นความต้องการของคนนี้ไหนยกเปลี่ยนไหนจะอะไรตุ๊ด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 คือฟังไม่ได้นานหรอกไอ้แบบนั้นนะเข้าใจป่ะแต่ปัญญาเพียวเนี่ยฟังแล้วฟังอีกโอ้โหฟังแล้วทรงพลังฟังแล้วมีอำนาจฟังแล้ว
เข้าใจ เออ ใช่
เบิกบานฟังแล้วสว่างกระจ่างฟังแล้วเป็นผู้เป็นคนฟังแล้วไม่ต้องสับสนวุ่นวายเข้าใจปะฟังแล้วไม่ต้องดิ้น
จริง
มหาศาลมาก ยังฟินอยู่เลยที่แบบว่าเฮ้ยเราได้ทำคลาสนี้ออกมาเนี่ยคือ ประเสริฐเลิศล้ำที่สุดในชีวิตนะ
ใช่
อืม
ก็คือบอกเลยว่ามันเป็นคอร์สตำนานแล้วก็มรดก
อืม
ที่สุดแหละมรดกทางไวฟ์นะเพราะว่ามันมรดกความกระจ่างหาได้จากไหนอะเออมันมันในพื้นที่มนุษย์มันไม่ได้มีแบบนั้นเนี่ยเออ
อืม
อันนี้คือแบบจากซอสจากต้นตอจากทุกอย่างที่เป็นกฎธรรมชาติกฎจักรวาลต่างๆที่แบบคือใช้ได้ตลอดจริงๆแล้วกลับเข้าไปก็ยิ่งแบบ
ใช่แล้ว อืม
empower กลับเข้าไปก็เป็นความรักกลับเข้าไปก็กระจ่าง
คือคุณครูเนี่ย
กลับเข้าไปก็เออ
ใช่แล้วลูก คือคุณครูเนี่ยไม่ต้องสร้างแบบ โอ้โห แบบวังยิ่งใหญ่โตหรือว่าแบบโบสถ์หรือวัดอลังการ แต่ว่าคุณเอาปัญญาทางไว้เนี่ยมรดกทางไว้ที่คุณครูให้ไว้ในปัญญาเนี่ย คุณใช้ได้ทั้งชีวิตแล้วคุณเป็นมันได้เลย เข้าใจปะเนี่ยมรดกที่แท้จริง นึกออกไหม
เข้าใจมันมันมัน เออมันแพงมากเลยนะมรดกทางไวฟ์เนี่ยคือต้องไปรับรับความรู้สึกนั้นด้วยตัวเองอะเนาะถึงจะเข้าใจเนาะเหมือนแบบ
อืม
เพราะว่าเราจะเข้าใจความแตกต่างชัดเจนเลยแต่เราจะแยกแยะมันชัดเจนเลยว่าอ๋อ อะไรมันคือต้นตออะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะไรคือตรงกับ intention ข้างในความตั้งจิตตั้งใจมาเกิดเออเราเราเรามาทำไมอะไรใดๆมันตอบโจทย์ทุกเรื่องเออดังนั้นคือมันฟินตั้งแต่แบบมันฟินตั้งแต่ในอดีต
อืม
<laughs> แล้วก็ฟินตอนนี้แล้วก็ฟินไปตลอดตลอดไปข้างหน้าด้วยอ่ะมัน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 เป็นอะไรที่แบบเส้นนั้นมันเป็นมีแต่เส้นฟินอ่ะมีแต่จุดที่มีความสุขแล้วแล้วปิติสุขจริงๆอ่ะเพราะว่าเราแบบสร้างมันได้อย่างจงใจจริงๆอะไรเงี้ยอืมแล้วเราก็รู้กฎอ่ะแล้วเราเหมือนมีมีกฎของเกมนั้นอยู่กับมือเราอ่ะแล้วเรารู้มันทุกซอกทุกมุมว่าทุกอย่างมันมันวงจรมันเดินยังไงมันต่อยังไงอ่ะ
อืม อืม
เออคือคือมันเป็นอะไรที่แบบ perfect อะที่คุณครูทำมาแล้วแล้วเออก็ไม่แปลกมันก็เป็นแรงส่งสร้างร่วมกันเนาะที่แบบเออได้เราก็ได้ถึงเวลากลับเข้าไปแล้วก็คุณครูก็มา wrap up ให้อีกอะไรเงี้ยเออมันแพงมากสิ่งที่ wrap up ในคอร์สล่าสุดใน ดี วาย หนึ่งกับสองคุณครูก็ให้แบบ wrap up แบบ ที่อัปเกรดอะเออแบบอัปเกรดแล้วคุณครูแบบตรงประเด็นให้อ่ะมันก็กลายเป็นว่าโอ้โหจากตอนนั้นอาจจะยังแบบเอ๊ะมันจับจุดจับประเด็นยังไงเอาไปใช้ยังไงแต่วันนี้ก็คือชัดเจนเลยนะเออชัดเจนเลยอยากให้เข้าไปเก็บอืมอยากให้เข้าไปเก็บไปฟัง
เพราะว่าเนื้อหาแน่นมาก มีแต่เนื้อและเนื้อและเนื้อลูกไม่มีน้ำเลยจะบอกไว้ให้
ใช่ จริง
อืม คือคลาสแต่ละอันเนี่ยคือ
เป็นของขวัญนะ
คือเป็นปัญญาจากซอสนะ คือของขวัญจากซอสลูกเข้าใจป่ะ ของขวัญจากตัวในเนื้อแท้ของทุกคนภายใน
อืม
นี่คือแหล่งขุมทรัพย์มหาศาลไพศาลที่คุณปรับเทียบได้นะ
จริงจริงแพงแบบแพงมากแบบ เออมันเป็นอะไรที่ยกระดับอัปเกรดมากแล้วคุณครูก็ทำสิ่งนี้มาตั้งนานแล้วอะแบบย้ำว่าคือนานแล้ว <chuckles> เออแล้วแล้วเราแบบแตกมาแตกประเด็นได้ทุกอย่างที่มันเป็นเนื้อเป็นแก่นทั้งหมดได้ขนาดนี้อะแบบ เออนั่นแหละเพราะลูกก็เป็นผลลัพธ์ของการแบบได้รู้เรื่อง Divine ด้วยจริงๆนะย้อนกลับไปอ่ะลูกก็เออมีแต่ไป remind ให้ฟังด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาทั้งชีวิตอ่ะเราไม่เคยได้รู้เลยว่าโอ้โหชีวิตเราแบบมัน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 น่ะมีหน้าตาแบบนี้ได้ยังไงอ่ะคือเราไม่มีทางรู้เลยจนกระทั่งได้มารู้ใน Divine อ่ะเพราะ Divine มันเป็นแก่นที่ทุกอย่างมันปูไปหมดเลยแล้วแล้วปูทุกความเชื่อปูทุกกลไกของการแบบ
อืม
มามีทุกวันนี้ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นกับเรา เราทำอะไรไว้ หรือเราวายอะไรออกไปต่างๆ ความเชื่ออะไรที่ถือไว้ โอ้โห มันปลดได้หมดทุกเรื่องจริงๆ จากแก่น Divine อ่ะ
อืม
อืม
ชอบไหมลูก ประเสริฐเลิศล้ำ
ชอบ ใช่ คือมันใช่อ่ะ เออ มันใช่ มันเป็นคำตอบที่ตามหา
มรดกของชาตินะลูก <laughs>
ใช่มรดกของของจักรวาลของทั้งเออมันคือคำเนี้ยมันไม่ได้ว่าพูดเวอร์นะแต่มันแบบ
ของจักรวาล อืม
พูดเองอะมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆเออเพราะว่าเอาจริงๆคือ ก็สัมผัสมาทุกอย่างก็ก็ตรงนี้ก็เพียวสุดแก่นสุดแล้วก็ใช้ได้จริงสุดๆแล้วก็ตอบโจทย์ข้างในอะตอบโจทย์ แล้วก็อิ่มอิ่มระหว่างทางมัน มูลค่าเท่าไหร่หมายถึงว่ามันมันฟินอะเออมันไม่ได้ต้องรอให้ได้ของหรืออะไรใดๆเลยนะแล้วทุกอย่างมันง่ายธรรมชาติมากแบบแค่กลับมารู้กฎธรรมชาติอะ เออ
ฟินปู ดอะ
The best ที่สุดฟินสุดเลยค่ะคุณครู
เออวันนี้ก็มาด้วยรักเนาะแล้วก็รักทุกคนเลยแล้วก็วันนี้อยากจะมาบอกทุกคนว่าไปทวนด้วยนะจ๊ะใครมีคลาส The Divine ตั้งแต่หนึ่ง สองนะคุณครูไปขยี้ของแพงๆที่อัปเกรด ไพศาลให้แล้ว เป็นอะไรที่ประเสริฐเลิศล้ำมากแล้วคุณได้ ใช้งานมันอย่างทรงพลังนะลูกนะเพราะกฎก็คือกฎนะจ๊ะเข้าใจป่ะกฎธรรมชาติก็คือกฎธรรมชาติกฎศีลธรรม
อืม
โอเคไหมที่ทุกคนไม่มีวันหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎนี้และเป็นกฎเดียวที่คุณควรจะรู้โอเคไหมยิ่งกว่ากฎไหนๆบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นกฎทางการเงินกฎในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามคุณต้องมารู้เรื่องกฎนี้ก่อนเป็นอันดับแรกโอเคไหม
โอเค
หรือจะไม่รู้ก็แล้วแต่นะไปเลือกกันเอาเองเนาะแต่ที่สำคัญก็คือถ้าคุณรู้คุณจะได้เล่นมันสนุกสนานโอเคไหม
อืมใช่อืม
เย่อ่ะวันนี้มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยนะ มีอะไรอยากฝากอีกไหมลูก
ฟินนะลูกก็ยังดื่มด่ำอยู่เลยลูกรู้สึกว่าเหมือนแบบมันเป็นแบบอืมการเดินทางที่แสนวิเศษมากของของข้างในอ่ะ
อืม อืม
ที่แบบได้ได้แบบอยู่ในพื้นที่กระจ่างแล้วก็กระจ่างแล้วกระจ่างอีกอะไรเงี้ยแล้วก็อืมมันมันนั่นแหละมันคือเราจะมีความสุขปิติสุขใจจากข้างในอย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเราแบบเป็นคนสร้างมันได้เนอะด้วยน้ำมือเราจริงๆแบบจงใจอ่ะนั่นแหละมันมันเลยเป็นมันมันเป็นความรู้สึกนี้จริงๆอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันคลายออกแบบเออเราเราไม่ได้อยากได้มันทำไมต้อง
อืม ตูดขอคำตอบจากใครอะเข้าใจปะ
ใช่
เพลงปูดะ
เออคือความรู้สึกที่ empower อะมาจากจุดที่มาจากที่เราแบบคือเป็นหนึ่งข้างในอ่ะการจะเป็นหนึ่งเดียวกับข้างในก็คือเข้าไปฟังว่าชีวิตตัวเรามันมันสร้างแบบไหนจริงๆแล้วเข้าใจมันมันอย่างลึกซึ้งจริงๆอย่างกระจ่างจริงๆอ่ะเนาะอืม
อืม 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 ฟินไหมลูกเอออ่ะวันนี้ก็มาด้วยรักเพราะว่าเมื่อกี้เราสอนกันยาวนานมาก
อินน่ะ
อืม ใช้พลังเยอะนะ แต่ก็คุ้มค่ามาก
<chuckles>
แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับไปโคจรอีกครั้งหนึ่ง ในรอบ่
ใช
แปดปีนะแปดถึงสิบปีไม่รู้อะนะ
ใช
เร็วมากแป๊บ่เดียว เราปูล่ากันได้แต่ตอนนั้น คิดดูแล้วกัน โอ้โหไพศาลมาก
จริง
อืม
คือ <chuckles> ลูกมาลูกมาทีหลังลูกเข้าไปในคอร์สออนไลน์แล้วยังแบบโอ้โห appreciate ไม่ไหวกับทุกคนที่สร้างร่วมกับคุณครูเนอะกับนางฟ้าทุกคนเลยขอบคุณเสมอเลยฟังทุกครั้งก็โอ้โหทำไมถึงแบบวิจิตรขนาดนี้โอ้
อืม เย้ปะบื้อ
เอ๊
โอเค อ่ะ มีอะไรฝากอีกไหม
ก็ประมาณนี้ค่ะ
โอเค ก็มีความสุขมาก
ฝากให้ไปฟังเนาะอืม
เออไปฟังวันนี้จะมาบอกทุกคนว่าใครมีคลาสไปทวนจ้า แล้วก็วันนี้แจกของแพงให้ด้วยมีโบนัสที่ตกผลึกแพงมาก
อืม
ลึกมาก แล้วก็คุณจะได้เข้าใจจริงๆ แล้วก็ไม่เสียเวลาไปนั่งเสพข่าวบ้าบอคอแตก หรือไม่ก็แบบนะ swipe up หรือไหลไปตามการสร้างของคนอื่นๆ ที่ในระดับจิตเท่านั้น โอเคไหม
เย้
โอเคนะ อ่ะ ใช้เวลาในการทำให้ตัวเองอยู่ในไฮไวท์นะลูกนะ ในความเจริญรุ่งเรือง ในความเบิกบาน ในความสนุกสนาน ในปัญญาบริสุทธิ์นะ เก็บไหม พลังงานสูง
โอเคค่ะ
เก็บไหมลูก
เย
ดาร์กทุกค้นเลยไปแล้วนะวันนี้ก็มาด้วยรัก
รักรักรัก
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานละลาย เย้
เย
วู้วู้
้
วู้วู้บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณคุณครูนะคะ
กันดูเย้